บรรยากาศเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเต็มไปด้วยภัยอันตรายร้อยแปดของป่าทึบ ทั้งสัตว์ร้ายไข้ป่าและคนด้วยกันเอง เพราะป่าเป็นแหล่งที่รวมของคนหลากหลาย ทั้งคนดีที่เข้าไปหาที่ทำมาหากิน และคนร้ายที่หลบหนีคดีความของบ้านเมือง อาหารการกินในป่าก็ฝืดเคืองไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนอยู่ในบ้านในเมือง ข้าวของเครื่องใช้กว่าจะหาได้ก็ยากเย็น เพราะต้องรอเวลามีคนในป่าเข้าเมืองจึงจะฝากกันซื้อหามาให้ได้ อยู่ป่ามันลำบากยากเย็นซ้ำเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวอย่างนี้เอง คนในป่าจึงต้องหาอะไรมาเป็นที่ย้อมใจ หรือผ่อนคลายให้หายกังวลคลายเหงา เรื่องจะไปหาที่พักผ่อนแบบเดินห้างหรือนั่งตามผับหรูบ้างก็เดินดูหมอนวดในตู้กระจกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คนในป่าจึงต้องหาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องย้อมใจและคลายอารมณ์ ว่ากันตรงๆแล้วจะหาอะไรมาช่วยได้ดีกว่าเหล้าเห็นจะไม่มี เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละคนในป่าไม่ว่าที่ไหนที่ผมเคยพบเห็นมาจึงกินเหล้ากันเป็นว่าเล่น สนุกสนานดีใจเวลาล่าสัตว์ได้ก็กินเหล้า เงียบเหงาเศร้าใจเวลามีใครตายก็กินเหล้า กินกันได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เรียกว่า บางคนแก่จนจะเข้าโลงอยู่รอมร่อแต่ก็ยังร้องขอเหล้าจากลูกหลานกินก่อนตายก็ยังมี เมื่อคนในป่าชอบเหล้ากันขนาดนี้ มีหรือที่คนชอบเที่ยวป่าอย่างพวกผมจะไม่กินเหล้า กินมากกินน้อยไม่ว่าเห็นเข้าป่าทีไรก็กินกันได้ทุกที การกินเหล้าของพวกผมไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่เคยตีกัน จะว่าไม่เคยมีเรื่องอาจจะไม่ถูกนัก เพราะเรื่องมันมีแต่เป็นเรื่องสนุก เรื่องทุกข์เราทิ้งไว้ที่ในเมืองพอเข้าป่าแล้วขอสนุกลูกเดียว ปีนั้นยังไม่ทันหมดหน้าฝนดีไอ้แขกก็ส่งข่าวมาว่าจะเข้าไปหาพรานเก่ากัน จะได้ไปพูดคุยฟังเรื่องเก่าๆจากปากก่อนที่แกจะตายไปเสียก่อน แค่ได้ยินเท่านี้ ผมก็รีบส่งข่าวไปบอกไอ้หนูทันที เพราะเข้าป่ากันมานานหลายปี ครั้งใดที่ขาดคนใดคนหนึ่งไป มันให้คิดถึงเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ถึงวันนัดหมาย ผมกับไอ้หนูก็ไปถึงบ้านไอ้แขกที่ชายดงตั้งแต่ตอนสาย พอไปถึงก็รีบถามทันทีว่า มันจะพาไปหาใครที่ไหน พรานพันว่า แกเป็นพรานเก่าแก่ ตอนนี้อายุร่วมร้อยแล้วไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง ไอ้แขกตอบคำถามของผมกับไอ้หนู แก่ขนาดนั้นทำไมเราไม่เคยได้ยินชื่อวะ ไอ้หนูสงสัย นั่นมันเป็นความโง่ของมึง แต่ที่เราไม่รู้จักชื่อน่าจะเป็นเพราะแกเลิกล่าสัตว์มาหลายสิบปีแล้วก็เป็นได้ แล้วแกอยู่ทางไหน นี่มึงบอกไอ้ต่อยกับไอ้แดงหรือยัง ผมถาม เรียบร้อย พรานพันแกเคยอยู่หนองคอกมาก่อน อยู่มาตั้งแต่สมัยพวกเรายังไม่ได้เข้าป่ากัน หรืออาจจะตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดก็ไม่รู้ หลังจากนั้นแกก็ย้ายเข้าไปอยู่ในดงลึกเข้าไปอีก แต่วันนี้เราจะไปหาแกที่หลังเขาสีเสียด รู้เรื่องราวกันดีแล้ว เราก็เตรียมซื้อข้าวของเพิ่มเติม เพราะไอ้แดงกับไอ้ต่อยอยู่ในป่า จะหาซื้อได้ยากกว่าตรงนี้ นอกจากข้าวสารอาหารแห้ง พวกปลากระป๋อง ปลาแห้ง เนื้อเค็ม และพริกสดพริกแห้ง รวมทั้งเครื่องแกงสำเร็จ ที่ตอนนั้นเพิ่งจะมีขายใหม่ๆแล้ว คราวนี้ไอ้หนูมีเหล้าฝรั่งติดมาจากกรุงเทพถึง2 ขวด แค่2 ขวดจะไปยาไส้อะไร ซื้อเหล้าไทยไปอีก 3-4 ขวดเถอะวะ ไอ้แขกทวง ไส้มึงยาวเท่าไหร่ เหล้านี่มัน43 ดีกรีนะโว้ย ไอ้หนูอ้างสรรพคุณ จะกี่ดีกรีก็แล้วแต่ พวกในป่ามันกินจุยังกระปอบ แล้วมึงจะให้มันนั่งดูเรากินได้หรือ เออจริงโว้ย ขืนให้มันกินเหล้านี่ไม่กี่ทีก็หมด แพงก็แพง ตกลงเลยต้องติดเหล้าไทยไปอีก4 ขวด ที่จริงรู้แล้วว่าไม่พอ แต่เงินมันมีแค่นี้เลยต้องตัดใจ ไอ้แขกขับรถพาผมกับไอ้หนูเข้าไปหาไอ้ต่อยที่ในป่า กว่าจะเข้าไปถึงก็ร่วมเย็นแล้ว ไอ้ต่อยคว้าราวเนื้อเค็มที่ตากไว้ข้างบ้านพักไปอีกถุงหนึ่ง เนื้ออะไรของมึงวะ ไอ้หนูถามด้วยความสงสัย กวาง กูไม่ได้ยิงหรอก พวกชาวบ้านมันไปไล่ราวกันได้เมื่อวานซืน พอรู้ว่ามีเนื้อกวาง ไอ้หนูก็ซูดปากด้วยความอยาก โหย ยังก็รู้ว่าเรามีเหล้าฝรั่งมา เย็นนี้ทำมึง จะได้จิบบรันดีจากฝรั่งเศสกับเนื้อกวางให้ชื่นใจไปเลย ออกจากบ้านไอ้ต่อยก็จวนค่ำแล้ว ป่าเริ่มมืดสลัวจนต้องเปิดไฟหน้ารถ มาได้สักพักใหญ่ๆ อยู่ๆ เก้งตัวหนึ่งก็เพ่นผึงออกมายืนขวางทาง ไอ้ต่อยหันไปคว้าปืนแต่ไม่ทัน มันโดดแผลวกลับเข้าป่ารกไปอย่างว่องไว เสียดาย เจ้าป่ามาให้ลาบแต่วันเชียว มึงเตรียมตัวให้ดี เดี๋ยวก็ต้องมีอีก ไอ้หนูบ่น แต่จน2 ทุ่ม เมื่อเข้าเขตรั้วไร่ไอ้แดง ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอตัวอะไรอีก นอกจากนกตบยุงที่เห็นตาแดงๆของมันสะท้อนแสงไฟทีไร ไม่วายสะดุ้งทุกที ไอ้แดงรอเราอยู่แล้ว พอจอดรถ มันรีบออกมารับพร้อมข่าวดี กูเพิ่งยิงเก้งได้เมื่อคืนนี้เองทำเนื้อแดดเดียวไว้รอพวกมึงพอดี อะไรวะจะโชคดีอะไรกันขนาดนี้ เพิ่งได้เนื้อกวางเค็มมาจากบ้านไอ้ต่อยเมื่อกี้นี่เอง ยังจะมีเก้งแดดเดียวอีก สงสัยบรันดีของกูจะไม่พอซะแล้วมั้ง ไอ้หนูชักวิตก คืนนี้เปิดมากินขวดเดียวก่อนแล้วกัน อีกขวดค่อยไว้ให้พรานพันแกชิมมั่ง ไอ้แขกว่า เออดี เราไม่มีอะไรไปฝากแกเอาเหล้านอกนี่แหละดีที่สุด ไอ้ต่อยแนะนำแกป่านนั้นแกจะกินหรือเปล่าไม่รู้ เห็นว่าอายุร่วมร้อยไม่ใช่หรือ ผมสงสัย มีหรือไม่กินคนในป่านะมึง ให้แกจวนจะเข้าโลงก็กิน ยิ่งพรานพันนี่ล่ะเผลอๆหนุ่มๆสู้ไม่ได้ก็แล้วกัน ได้ยินคำพูดของไอ้แขกแล้วผมยิ่งรู้สึกอยากพบพรานเก่าเป็นกำลัง บรันดีฝรั่งเศสของไอ้หนูกินกับเนื้อกวางเค็มและเนื้อเก้งแดดเดียวทอดอร่อยสุดยอดจริงๆเสียดายที่เปิดขวดไม่ทันไร รินแบ่งกันไปได้ไม่กี่รอบก็หมด นี่ถ้าไม่ห่วงว่าจะไว้ให้พรานพันอีกขวดคงจะหมดตามไปในไม่ช้าแน่นอน คืนนั้นเราสนุกสนานกันจนดึก ไม่มีใครคิดจะออกไปส่องไฟเหมือนทุกครั้ง ทุกคนตั้งใจจะไปคุยกับพรานเก่าอย่างเดียว รุ่งขึ้นพักผ่อนนอนเล่นกันที่บ้านไอ้แดงจนเที่ยง เจ้าของบ้านแสดงฝีมือทำอาหารป่าให้กินอร่อยสมอยาก ทั้งน้ำพริกแมงดาสดๆกินกับผักรอบบ้าน เมื่อคืนไอ้แดงจับแมงดามาได้หลายสิบตัว ผัดเผ็ดเนื้อเก้งแดดเดียวไข่เจียวกับไข่มดแดงที่ช่วยกันสอยลงมาจากรังบนต้นสะเดาหลังบ้าน แต่ที่อร่อยสุดยอด คือแกงอ่อมเห็ดระโงก กินไปก็กลัวเมาไป แต่ไม่มีใครเมาเห็ด มีแต่ไอ้หนูเมาเหล้าอยู่คนเดียว หลังจากอิ่มและพักผ่อนกันดีแล้วไอ้แขกจึงชวนขึ้นรถเพื่อไปให้ถึงบ้านพรานพันก่อนค่ำทางในป่าพาเราลัดเลาะป่าโปร่งสลับกับดงทึบเป็นช่วงๆบางครั้งก็เห็นไร่ซากหรือไร่ร้างที่ถูกทิ้งไว้ว่างเปล่า เห็นแต่เสากระท่อมโดเด เสียดายป่าที่ถูกถางแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ ปล่อยให้หญ้าคาหญ้าขโมงขึ้นรกรุงรัง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านที่ร้างนั้น บางครั้งก็ผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่แฝงตัวอยู่กลางป่าทึบ มีกันอยู่ 5-6 หลังคาเรือนเท่านั้น ป่าทึบถูกถางเป็นวงเหมือนหัวล้าน คิดว่าอีกไม่นานคงแผ่กว้างออกไปเรื่อยๆ ขนาดเหตุการณ์นี้ผ่านมาตั้งเกือบ40 ปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่เราเข้าป่าก็เห็นว่ามันถูกถางเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าทุกปี บางทีเข้าไปครั้งแรกตรงนี้ยังมีป่าอยู่เลยพอผ่านมาอีกปีอ้าวป่าหายไปแล้ว กลายเป็นไร่และหมู่บ้านขึ้นมาแทน การทำลายล้างเกิดขึ้นทุกวันอย่างนี้เอง ป่าตะวันออกอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเนื้อที่รวมกันกว่า2 ล้านไร่ จึงกลายเป็นป่าอนุรักษ์ เหลือเนื้อที่ไม่กี่แสนไร่ในปัจจุบัน บ่ายมากแล้วเราผ่านเข้าไปใกล้เขาสีเสียด ป่าแถวนี้ยังรกทึบมากกว่าที่อื่น มองขึ้นไปบนยอดเขาเห็นต้นยางขนาดใหญ่ยืนเรียงรายกันแน่นเป็นดง อากาศบนนั้นคงจะเย็นเพราะเห็นเป็นหมอกหม่นมัวผิดกับข้างล่าง พอผ่านเขาสีเสียดมาแล้วก็เริ่มมีร่องรอยถางป่าให้เห็น ตอไม้ขนาดใหญ่ถูกตัดไปไม่นาน เถาหนามและกอไผ่ถูกรวมกองไว้รอวันเผาเมื่อหน้าแล้งมาถึง ควันไฟจากการเผาตอไม้ยังอบอวลอยู่ทั่วไป ไม่นานก็เริ่มเห็นบ้านเรือน กระท่อมหลังเล็กหลังน้อยเรียงรายอยู่ทั่วไปตามพื้นที่ลาดเนินเตี้ยๆ พอรถเราแล่นเข้ามาผู้คนทั้งลูกเด็กเล็กแดงก็พากันมองดูด้วยความแปลกใจ ไอ้แขกขับรถตรงเข้าไปถามหาคนที่มันรู้จัก ทิดยูนเข้ามารับจ้างขับแทรกเตอร์ไถป่าให้พวกนี้มา3 ปีแล้ว และเป็นคนที่ชวนไอ้แขกให้เข้ามาคุยกับพรานพันธุ์ พอเจอหน้าทิดยูนและพักทักทายกันได้ชั่วครู่ ทิดยูนก็พาไปบ้านพรานพันธุ์ ซึ่งอาศัยอยู่กับหลานชายอีกหลายคน กระท่อมของแกอยู่ค่อนไปทางท้ายหมู่บ้าน เลยไปด้านหลังยังมีต้นไม้ใหญ่ปะปนอยู่ทั่วไป พรานพันธุ์วันที่เราไปพบวันนั้นอายุแก88 ปีแล้วแต่ท่าทางยังแข็งแรง เนื้อหนังแม้จะเหี่ยวย่นแต่มีร่องรอยของกล้ามเนื้อ แกนุ่งกางเกงขาก๊วยตัวเดียวเผยให้เห็นเส้นเอ็นปูดโปนทั่วตัวหลังงองุ้มเล็กน้อย นี่ถ้าไม่ถามอายุ ถ้าให้ผมเดาต้องนึกว่าแกเพิ่ง70แน่เลย จะมาคุยเรื่องป่าเท่านั้นเหรอ นึกว่าจะมาชวนเที่ยวป่า พรานพันหัวเราะเห็นฟันหลอเกือบหมดปาก หลังจากทิดยูนแนะนำว่าเราเป็นใครมาทำไม ลุงยังเที่ยวป่าไหวหรือครับ ไอ้ต่อยถาม ทำไมจะไม่ไหว อยู่ป่ามาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น เดี๋ยวค่ำๆกินข้าวแล้ว ข้าจะลองพาไปเดินทางหัวเขาดูบ้างเอาไหมล่ะ คำพูดของพรานพันธุ์ทำให้พวกเราทุกคนหูผึ่ง แค่ได้มาพบพูดคุยกับพรานเก่าแก่ก็นับเป็นบุญนักหนาแล้ว ใครจะคิดว่าจะได้แกมาพาเที่ยวอีกด้วย ไอ้แขกสั่งให้ยกข้าวของลงมาจากรถทันที กะว่าจะทำอาหารเลี้ยงแกให้เต็มที่ พรานพันสั่งให้หลานหุงข้าวเผื่อพวกเราด้วย แต่กับข้าวไอ้แขกบอกว่าเราจะทำกันเอง ว่าแล้วก็สั่งให้ไอ้หนูเอาเหล้าฝรั่งมาให้พรานพัน เอามาฝากลุงครับ เหล้าชั้นดีจากฝรั่งเศส ไอ้แขกส่งขวดบรั่นดีให้พรานพัน เอาขอบใจเว้ยหลานชาย ขวดมันสวยดีแฮะ นี่เปิดยังไงล่ะ พรานพันรีบรับขวดบรั่นดีไปพลิกดูด้วยความตื่นเต้น ไอ้แขกจัดแจงเปิดฝาแล้วรินใส่แก้วเล็กให้แกจิบ พรานพันเอื้อมมือสั่นระริกมารับไปดม แล้วเทว่าผายเข้าไปในลำคอ หอมดีเว้ย สงสัยจะแรงไม่ใช่เล่น ร้อนท้องวาบเลย พูดจบพรานพันยื่นแก้วมาขออีก ไอ้แขกรินส่งให้แกและบอกว่า นี่มัน43ดีกรีนาลุง แรงกว่าเหล้าขาวถึง2 เท่า เออดีโว้ย ไม่เคยเจอเหล้าดีๆอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว สมัยก่อนพวกนายทหารจากกรุงเทพ มาให้ข้าพาไปล่าสัตว์ เขาก็มีเหล้าดีๆอย่างนี้ให้กินเสมอ พรานพันเผลอตัวคุยถึงอดีตขึ้นมา ทำให้เข้าล็อกพวกเราทันที ไอ้หนูรีบปรินบรั่นดีส่งให้อีก แล้วขอให้แกเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง ทำให้ไอ้ต่อยและไอ้แขกต้องทำกับข้าวไปเอียงหูฟังเรื่องของพรานพันไป พรานชราแห่งป่าเขาสีเสียดเล่าเรื่องเก่าไปจิบบรั่นดีที่มีคนส่งให้ไป แกบอกว่าเขามาล่าสัตว์ในป่านี้ตั้งแต่ก่อนสงครามโลก สมัยนั้นป่ากว้างและรกทึบมาก ไม้แต่ละต้นใหญ่หลายคนโอบ สัตว์ป่าชุกชุมจนยิงกันไม่หวาดไม่ไหว เสือลายพาดกลอนหรือเสือโคร่ง เดินลากหางให้เห็นแทบจะทุกวัน ชาวบ้านที่เข้ามาถางป่าใหม่ๆโดนมันลากวัวควายไปกินจนอยู่กันไม่ไหว พรานพันบอกว่านอกจากเสือโคร่งยังมีเสือดาวและเสือดำที่ดุร้ายกว่าใครทั้งหมดแถมอันตรายหาร่องรอยมันก็ยาก เพราะมันชอบหลบอยู่บนคบไม้สูงมากกว่าจะลงมาหากินข้างล่าง ช้างป่างายาวเป็นวามีอยู่หลายโขลง กระทิงหรือวัวแดงมีอยู่กลาดเกลื่อน สมัยนั้นนอกจากไม่มีคนเข้าไปกวนแล้วพรานป่าที่ล่าสัตว์เป็นอาชีพก็มีอยู่ไม่กี่คน แถมยังโดนสัตว์ทำร้ายบาดเจ็บล้มตายไปก็ไม่น้อย เพราะอาวุธส่วนมากก็มีกันแค่ปืนแก๊ป น้อยคนที่จะมีลูกซองเดียว พวกไรเฟิลหรือลูกซอง5 นัดไม่ต้องไปหา ยิ่งคุยก็ยิ่งสนุก คนฟังก็เพลิดเพลินกับเรื่องราวที่เหมือนโกหกของพรานเฒ่า แต่พวกเราคิดว่ามันน่าจะมีความจริงอยู่เกินครึ่ง ที่ไม่ให้เต็มร้อยเพราะปกติ คนในป่าเล่าอะไรให้ฟังต้องเอาสองหารอยู่แล้ว เรื่องในป่าเหมือนกับปลาที่หลุดเบ็ดไปล้วนมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่ใช่คนฟังจะสนุกข้างเดียว คนเล่าเองก็ดูเหมือนจะลืมเวลาและสังขาร แกจิบบรันดีไปคุยจนน้ำลายกระเซ็นฟุ้ง ยิ่งนานไปหน้าแกยิ่งแดงเหมือนลูกตำลึงสุกบรันดีขวดนั้นพร่องไปถึงครึ่งอย่างรวดเร็ว คนกินคือแกคนเดียวเท่านั้นเพราะพวกเรากินเหล้าไทย มีหลานชายพรานพันและทิดยูนมาร่วมวงอีก2 คน ตอนนี้มืดสนิท ไอ้ต่อยกับไอ้แขกทำกับข้าวเสร็จแล้วเอากับแกล้มคือเนื้อเก้งผัดเผ็ดและเนื้อกวางแห้งย่างร้อนๆมาวางกลางวง พรานพันได้รื้อฟื้นความหลัง ทำให้แกมีความสุขเหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง แกเล่าถึงวันเวลาที่พาพวกผู้ใหญ่ในกรุงเทพมาล่าสัตว์ มีทั้งนายทหารนายตำรวจผู้พิพากษาอัยการ ขนาดข้าหลวงหรือผู้ว่าสมัยนั้นบางคนยังให้แกพาไปล่าสัตว์เลย ถามว่าแล้วได้สัตว์ใหญ่อะไรบ้างหรือเปล่า พรานพันตอบว่า จะเอาอะไรล่ะเสือเอ่ยกระทิงเอ่ยวัวแดงเอ่ย กวางนั่นแหละมากที่สุด พวกหมูพวกเก้งนี่ไม่ยิงหรอก มันกระจอกเกินไป เที่ยวกับพวกนั้นสบาย นอกจากปืนดีแล้ว อาหารการกินยังดีอีกด้วย พวกอาหารฝรั่งเหล้าฝรั่งข้าเคยกินมาแล้วทั้งนั้นแหละ พรานพันพูดแล้วหยิบขวดบรั่นดีที่เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งขวดขึ้นไปพลิกดูแล้วบอกว่า นี่พวกเองอย่าเพิ่งเมากันเสียก่อนล่ะ คืนนี้ข้าจะพาไปส่องไฟหาอะไรมากินกัน ไม่เป็นไรครับลุงพวกผมไม่มีใครเมา ถ้าเมาก็ยังออกส่องไฟได้ เป็นห่วงแต่ลุงเท่านั้น ไอ้หนูเริ่มปากเสีย เฮ้ย พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หวะ นี่ไอ้ทิศ แกพูดแล้วชี้หน้าไอ้หนู เอาอย่างนี้ คืนนี้ข้าจะพาไปเดินส่องไฟให้ดู ห้ามบ่นห้ามร้องขอกลับก่อนนะโว้ย ได้ครับ แต่ แถวนี้ยังมีสัตว์ให้ล่าอีกหรือลุง ทำไมจะไม่มี ขี้มันออกเกลื่อน ไม่มีตัวมันจะมีขี้ได้ยังไง จริงไหมวะ เจอคำถามนี้เข้าทำเอาไอ้หนูเถียงไม่ออก ทั้งที่ตอนผ่านมาเราเห็นกับตาว่ามีขี้วัวขี้ควายชาวบ้านออกเกลื่อนป่า แต่ไม่รู้จะไปเถียงคนแก่ให้มันได้อะไรขึ้นมา ตั้งหน้าฟังแกคุยเรื่องแปลกๆให้ฟังต่อดีกว่า พรานพันเริ่มอาการสับประงก เมื่อบรั่นดีเหลืออยู่ติดก้นขวด ไม่มีใครเชื่อว่าจะมีคนกินบรั่นดีหมดขวดคนเดียวได้ พวกเราไม่มีใครเมา มัวแต่สนใจเรื่องเล่าอันน่าตื่นเต้นของแก เป็นห่วงแต่คนเล่าเท่านั้นที่ชักจะอ้อแอมากขึ้นทุกที ขณะที่บรั่นดีหยดสุดท้าย ถูกไอ้หนูรินออกมาจนหมด พอส่งให้พรานพัน แกรับไปด้วยมืออันสั่นเทา ใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่ง กว่าจะประคองแก้วเข้าปากได้ พอกลืนเหล้าหยดสุดท้ายลงคอ แกก็มีอาการหงายหลังผลึ่งลงไปทันที พวกเราตกใจจนตาเหลือก ไอ้หนูกับไอ้แขกรีบเข้าไปประคอง กลัวแกจะตายไปต่อหน้า แต่หลานชายแกกลับหัวเราะร่า บอกว่าปู่เป็นอย่างนี้เอง ปู่แกเมาได้ที่แล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละครับ ปล่อยแกเถอะ พรุ่งนี้สายๆก็ตื่นเองแหละ อ้าว แล้วใครจะพาเราไปหาส่องสัตว์คืนนี้ล่ะ ไอ้หนูยังเสียดาย โอ้ยไปเชื่อแกได้ยังไง ปู่ลองได้จิบเหล้าแล้ว ไม่หมดหรือหงายท้อง แกไม่มียอมหยุดหรอกครับ ได้ยินคำตอบจากปากหลานชายของพรานพันแล้ว ทำเอาพวกเราถึงกับอึ้งไปทั้งวง โธ่ ใครจะไปเชื่อล่ะครับ ว่าพรานเก่าเจอเอาเหล้าใหม่เข้าไปขวดเดียว จะหงายท้องหมดฟอร์มไปง่ายๆอย่างนี้